แคบหมูโคตรกรอบเลย พี่น้อง ปลาร้า เอ้ย เบิดบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องกินไปแซ่บไปในชาแนล มื้อนี้ก็สาวในสิพามากินตำส้มตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งนั่นล่ะพี่น้อง ส้มตำนี่ มาเด้อจ้ะพี่น้อง ปลาร้า โอ้ย หลายขนาด หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิดบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อ เสียงครก ตอนปลาแดก ตอนปลาแดกพี่น้อง เอา ก่อนสิไปแซ่บๆนะ สาวในก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวในหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากไปติดตามทางแฟนเพจสาวในพาแซ่บจ้ะ มาพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้า โรยเม็ดกระถินก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง โรยเม็ดกระถินก่อน ใส่หลายก็แซ่บหลายเด้อพี่น้อง หลายโพด อ่ะ ผักเครื่องเคียงเฮาก็มีผักสลัดหอมพี่น้อง แล้วก็แครอทอันเดียว แล้วก็แคบหมูพี่น้อง วันนี้ก็มาผู้เดียว มา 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 มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ ลงมือเลยเด้อบัดนี้ มือก็ล้างแล้ว มาเด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อันนี้ตอนปลาแดกเอาไปเลย มื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง มาผู้เดียวก็แซ่บผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ ฉีกบ่ได้ อี ตอนปลาแดก เหนียวมักเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวเหนียวก็มีแล้วพี่น้องเนาะ สีสันก็ มันก็เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง แคบหมูโคตรกรอบเลย เส้นมะละกอนี่สับเองแล้วจ้ะพี่น้อง ผักอันนี้กินง่ายพี่น้อง ผักเนี้ย ผักสลัดนะ คำบักง่าย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่ตอนปลาแดก เสียงเขาทำงานพี่น้องเอ้ย เจ้านายเลิกงานแล้วล่ะ เอา โอ้โห และสองตอนพี่น้อง ยามหาคนมากินซอยพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อ เอาละ เผ็ด ลืมเอาบ่วงน้อยมา อย่าว่าสาวในเด้อจ้ะพี่น้อง บ่วงก็ใหญ่ กลางกลาง ล้างผัดบ่นะ หยอดนิดเดียว ตอนปลาแดกอะ ไว้จ้ำกับข้าวแซ่บ เหลือแต่น้ำปลาพี่น้อง เครื่องเทศ อ่ะ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวในแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ฝากพี่น้องไปติดตามทางแฟนเพจสาวในพาแซ่บ เป็นกำลังใจให้สาวใน ครอบครัว แล้วก็น้องชาย สำหรับคลิปนี้ก็สาวในขอตัวลาไปก่อน สวัสดี สบายดีจ้ะ